Bienvenidos al resumen de la semana de mi cachorrito.
เที่ยวเหรอ แน่นอนครับ ร้านไหนอะเพื่อน เราต้อง relax กันบ้าง เปิดร้านมั้งอี เปิดร้านกันวันนี้
โอ้โห
พี่เตยมันยังมีอยู่
ใครทำอ่ะ ใครทำอ่ะ ฝากทีนึงได้ปะ ไม่คุยด้วย
โอ้แม่
มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะ
ผมตรงเดียวกันเลย ไหนโชว์ข้างหลังสิ โชว์ข้างหลัง ทำไมตรงนี้มันเท่ใช่ไหม มีใครเป็นไอดอล
อะไรใคร
นี่มันเท่ใช่ไหม มีใครเป็นไอดอล
ใครนะ นางบอกว่าใครเป็นไอดอล
เขาตอบอะไรใคร
เฮ้ยเขาตอบว่าอะไรอะไร เฮ้ยลืมให้ โอ้โหแกงมาก
ทำงานทำงานเลิกเล่นเลิกเล่น
ถ่ายตัวเองบ้างว่า
ยังยาวอยู่เลย พี่หนึ่งไงพี่หนึ่งไง
เอาเลยแม่จัดให้ลูก
พี่หนึ่ง
เหมือนบวช
มา เอาแล้ว ตัดเลยตัดเลยตัดเลยระวังไฟเสียนะพี่
ตัดเลย
ยังยาวอยู่เลย
เอาแล้ว บวชเลย
ยามาได้ เดินช้า slow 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 100
ปิดกล้องจริงๆแล้วนะ
อุ้ยตื่นแล้วเหรอ Hi morning Good morning Good morning mommy Good morning Good morning
มา
เจอลูกหมาพร้อมกับทรงผมใหม่นะครับ ฮัลโหล จำได้ไหมจำได้ไหมตัดผมแล้วจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมเอาจำได้ไหมโอ๊ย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 จำได้ไหมจำได้โอ๊ย โอ๊ย จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหม จำได้ไหมโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย จำได้ไหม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 ตัดผมแล้วจำได้ไหม ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้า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  ตัดผมแล้วตัดผมแล้ว นี่ตัดผมแล้ว ตัดผมแล้ว เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วพี่โก มานี่แล้ว มานี่แล้ว โอ้ย นี่เหี้ย
猫ちゃん眠ってる。幸せな顔で眠ってる。
เย้ หันมาหันมากล้องพี่อาร์มหันกล้องพี่อาร์ม ชิดชิดกันชิดชิดกันเฟรมแค่ โอเคมา